ทานรับเข็มขัดยังจ้านะคะ
ยัง จ้าพี่ไก่จ้า
สีก็เป็นห่วงเนาะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงพี่นัทนะคะ รัดแล้วนะคะ
รัดแล้วค่ะจะแซงสิบล้อแล้วนะคะ แซงสิบล้อแล้วนะคะ
อย่าติงลูกอย่าติงตา ไม่
เออจริง
อืม
แล้วจ้า เอารถมาเฮ้ยรถมาลูกออกอ๋อ
ออกเข้าเข้าเข้า
โอ้ย
เข้านี่
ใจ เข้าจะจะเปิดแฟลชไม่เห็นยัง โทรศัพท์จะ
เออมันมืดมันมืดกล้องมันมืด
ไป
อ่านะ
ขณะนี้สาย
เขาจะเขาจะเข้าบ้านนะเขาเจ้าแล้ว
ขณะนี้สายการบินเป็ดแอร์
ค่ะมา
กำลังจะถึงห้วยหวดถึงห้วยหวดเลยนะคะ เอฟ ซี นะกำลังจะถึงบ้านสลีน่าหนูนา
ตาจะไปไหน
จะจะไปใส่
ตาจะแทนพี่นัทค่ะพูดเก่งค่ะ บอกกับบอกฟังกันนะ
เราคือฟัง
ไม่ฟังนะคุณไม่ฟังเหมือนกันเนาะนะ
ฟัง ไม่รักไม่มานะเนี่ยนาเอ้ย จะมืดได้นาเอ้ย นาเอ้ย เดี๋ยวดูทางเด้อ เอฟ ซี เด้อ ขอให้ดูทางข้างหน้า
เบาๆทางไม่ดี
เราต้องค่อยๆย่องค่อยๆย่องสิ
มันเป็นทางอันนั้นเนาะ ทางโยกเยกนะ
ทางโยกเยก
ทำแบบ ทำเหมือนทำประหยัดงบประมาณนี้นะคะ
ใช่
อ่า
อ่านักเลงครับ ลบลบลบ นะ เออ <laughs> แหมบีบแต่ใส่แล้วยังจะไม่หลบอีกอามุตานั่งดีๆเด้อ
นั่งลงเร็ว
โยกเด้อโยกเด้อ
เดี๋ยวมีคน
เอฟซี อย่าเวียนหัวเด้อทางมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เออ
ไปเลย
ทางมันเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
ขับเก่งแล้วแม่นค่ะ
จ้า เดี๋ยว ทางมันจะโยกเยก โยกเยกโยกเยก
ขับต่างจังหวัดกับขับในเมืองมันแตกต่างกันนะคะ
ใช่ขับ
ขับ
ในเมืองมันต้องระวังรถมอเตอร์ไซค์
โอ้ต่างจังหวัดนี่แหละพี่ ยิ่งต้องระวังจะเลี้ยวก็ไม่เปิดนะคะจะจอดก็ไม่เปิด
ใช่ในสกลน่ะอยากเลี้ยวเขาเลี้ยวเลยเรา
ค่ะ นั่นแหละมันนอกต่างจังหวัดนี่แบบต้อง
เรา
save เราที่สุด
ใช่ ใช่
อ่าในเมืองนี้อ่าเข้าออกเขาก็เปิดอยู่แล้วไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่
มันนอก ต่างจังหวัดนี่โอ้ย
ใช่
แล้วแต่ค่อยนะคะ
เฮ้ยเป็นไงมุตา
สนุกไหม
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ป้าพยายามหลบหลุมให้แล้วนะเห็นบ่เนี่ยหลบแล้วนะหลุมเนี่ย หลบแล้วเด้อนะคะคิวเต้สวัสดีเด้อคิวเต้พี่ไอ้คำขออภัยนะคะคอมเมนต์ไม่ได้อ่านนะคะถึงแล้วนะคะ รถพังช้าๆ เอฟ ซี จ้า หลบยังไงก็หลุมอ่ะ หลบยังไงก็หลุมซ้ายก็หลุมขวา เราเอารถเอารถคันละเอารถคันละแสนมาให้นางดูนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่คันละล้านอันนั้นรถนาคันละล้านนะรถพี่นัทคันละแสนนะคะ นาจะรู้ไหมเนาะ นี่คือสถานไม่เข้าไปหรอก เอฟ ซี ถอยอะ เพราะว่าเดี๋ยวโทรทับต้นไม้เขาตายอีก ไปต่อตรงนี้แหละ ไม่ต้องมา ไป เอฟ ซี ไปหาซาบีน่ากัน เอาลืมเอาตังค์มาให้เขาเด้
นั่น
ค่าส้มตำเดี๋ยวนี้นี่นี่ ไม้ไม้ขาไม้ค่อยอยู่นี่ไปเอฟ
ห้อง
ซี ถึงแล้วขอตังค์อยู่นี่
ลงมาลูกลงมา มันก็นะคะ ขากล้องอยู่ด้านหลังพี่ ขากล้องอยู่ด้านหลัง
กล้องอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงนะคะมาถึงนาแล้วนะคะ อะไรครับ
โทรศัพท์
ก็นั่นแหละ เอฟ ซี เขาบอกว่ามัน
ไม่ต้องไปเสียดายรถหนูเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
รถหนูอ่ะมันใส่ของไม่ได้เยอะ
รถเจ้าขาย รถเจ้าขายไปเท่าไหร่นะ
น้องขายไปสามแสน
เจ้าว่าคันนี้เท่าไหร่
น่าจะประมาณสามแสนป่ะ
ถามที่ว่าค่อยต่อเหลือเท่าไหร่สามแสนสอง
สามแสนสอง
อืมแล้วค่อยต่อเท่าไหร่เจ้ารู้ไหม
น่าจะประมาณสองแสนห้าไหม
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ดบอก
อืม
เยอะไป
เดี๋ยวน้องดูก่อนปีไหน
มาจะเล่นดินลูก
อืม
ไหนน้องดูไม่เท่าไหร่
ค่อย ไม่แสนแสนเท่าไหร่วะแสนสอง
ไม่แสนกว่าแล้วป่ะ
แสนกว่า
แสนสาม
แสนสาม
ไม่แสนสาม
ไม่แสนสามแต่ค่อยไม่รู้เล่มอยู่ที่บ้าน อืม
มันก็โอเคนะพี่นะ
เนาะมันโอเคมันมัน
ไม่ที่น้องไม่อยากให้ให้รถน้องอ่ะเพราะว่ารถน้องอ่ะมันใส่ของได้น้อย
เออ ค่อยเออค่อยชอบหน้ารถอ่ะมันแต่งเป็นแบบสปอร์ตไงมันแต่งแบบดีนะ
มันมันใส่ของได้น้อยรถน้องอ่ะ
เออ แล้วเครื่องมันก็โอเคอยู่พี่ดำเป็นคนดู
ไม่แต่รถนี้เขาเขาโอเคเลยแข็งแรงเนี่ย
ใช่ แข็งแรง นี่ขับขึ้นเขาไม่แฝงนะ
ไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แฝงขึ้นเขาเกาะดีมาก
เนื้อแข็งแรงด้วย
เออ นี่แหละไปแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ อย่ารูปอย่ารูปลูกอย่ารูปนามา
หนูว่าคันนี้เหมาะกับพี่นัทแล้ว
อืมเนาะ
หนึ่งคือมันจุ
เออ
สองคือเราอ่ะตัวเล็กเราจะไปซื้อรถคันใหญ่อ่ะเวลาขับอะไรอ่ะ
เออ มันเทอะทะ
มันจะมุมปะใช่
มองไม่เห็น
ค่ะใช่มุมมองวิสัยทัศน์มันมันไม่โอ
อืม โอ้แล้วนะ
ใช่ใช่คันนี้เหมาะกับพี่นัทแล้ว
ต้องต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญในการมีรถมากี่คันแล้วเจ้าอ่ะ
อะไรนะ
เจ้าจะเจ้าจะเปลี่ยนรถกระบะอีกไหม
เปลี่ยนรถกระบะเหรอ
เออ
คงไม่เปลี่ยน
เนาะ
คงไม่เปลี่ยนเพราะว่า
อ๋ออยู่อย่างนี้มันใช้อย่างนี้เนาะเจ้าก็ชอบใช้อย่างนี้ห้าประตูเนาะนาเนาะไปไหนมันจอดไง
ไม่ห้าประตูมันใส่ของได้เยอะพี่นะ
เออเออ
แต่ถ้ากระบะคือตอนเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามันอะไรยังไงเดี๋ยว
อืม
มันช่วงนี้ เศรษฐกิจมันไม่ค่อยเฟื่องฟู
เออเศรษฐกิจไม่ค่อยเฟื่องฟู
ประตูมันก็แน่นดีนะเนี่ย
แน่นแน่นประตูไม่มีหลวม
เนี่ยประตูแน่นมาก
เออประตูแน่นมาก
เนี่ย
ประตูไม่มีหลวมน็อตไม่ขยับพี่ดำบอกค่อยก็บอกเข้าใจน็อตไม่ขยับ
ประตูแน่น ประตูแน่นแน่น
อืม
นานาดูข้างในดิ
เออดูเลย เอาเลย
พี่นัทไปซื้อรถบ้านเลยเหรอ
เอออย่าเคาะ
ฮะ
ฮะ เอออย่าทิ้งไปเดี๋ยวนี้ไหมเดี๋ยวลอยเดี๋ยวลูกเพชรลาเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านอย่าเคาะรถ เคาะไม่ได้ เดี๋ยวลูกเพชรว่า
พอไม่ได้
เคาะไม่ได้ห้ามเคาะรถ อืม เป็นไงข้างในแอร์เย็น
ข้างในคือแบบว่าเขาเขารักษารถได้ดีมากเลยพี่นัท
ใช่เขาดูแลดีมาก
เนี่ยเขาดูแลดีมากพี่นัทโชคดีมากได้รถคันนี้
เออ มือเดียวนะนา
ถูก
แล้วเจ้าของเป็นผู้หญิง
อืมโชคดีโชคดี
มือเดียว มือเดียว
ของหนูมันสองมือแล้ว
เออมือเดียวแล้วรถ
ของหนูไม่ได้มือเดียวได้ของหนูสองมือแล้ว
เออ เนี่ยเป็นรถผู้หญิง เนี่ยยางเยิงเนี่ยเนี่ยเขาเปลี่ยนเขาแต่งล้อเขาทำให้อย่างดี
เขา ยางก็ยังดีอยู่เลย
เออ อืม
แสนก็กี่ รถรุ่นน่ะปีปีอะไรอ่ะพี่นะ
ฮะ
ปีอะไร
น่าจะศูนย์เก้าไหมศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าวะ
เออศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าก็โอ้ยจะมาติดหลายแต่สั่งว่าเอาจะขาอันเนาะ
<laughs> พี่เพชรพี่เพชร <laughs> พี่เพชรก็ติด อ่ะเออเขานั่งตรงนี้ไงเขาก็ติดเออนาพี่นัทถามหน่อยดิ
ว่า
มันอะทำไมมันใส่เออไปให้นาดูที่มันใส่ไม่ได้ใส่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะอ่ะหอมหมิ่งทีดิ
อีหยัง
อ่ะคลิปนี้แค่นี้เด้อสวัสดีค่ะ